มุ่งหวังยังไงแล้วก็มีความรู้สึกยังไงกับธุรกิจทีวีไมโครครับสวัสดีครับ
ก็ ก็แนะนำตัวนะครับผมสรัญพงศ์วิชาสักมากครับในนามของแก่นคูณนะครับในนามของธุรกิจเครือข่ายใครใครทำธุรกิจเครือข่ายมาบ้างขอดูมือหน่อย ธุรกิจเครือข่าย ที่มียกคือ โดนหลอกมา <laughs> นะก็ ที บี ไมโครก็เป็นธุรกิจเครือข่ายธุรกิจหนึ่งนะครับที่จะมาทำให้เราที่เคยมีประสบการณ์เครือข่ายที่ไม่สู้ดีนะกลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นผมเองนะครับเป็นอดีตเป็นวิศวกรโรงงานนะครับและก็ลาออกจากวิศวกรตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เข้าสู่ธุรกิจเครือข่าย วันแรกคือวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดจนถึงปัจจุบัน ไม่เคยทำงานอะไรครับนอกจากเครือข่าย เชื่อไหม แล้วในธุรกิจเครือข่ายมีคนสำเร็จไหมครับ มีคนล้มเหลวไหมครับ เยอะ ที่นี่ผมมาประชุมครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งยี่สิบกว่าแล้ว สามบริษัทบริษัทนี้เป็นบริษัทที่สาม นะครับที่ผ่านมาเราได้ร่วมกับธุรกิจเครือข่ายหลายๆบริษัทมันเดินต่อไม่ได้อาจจะเป็นเพราะ บริษัทเปลี่ยนรูปแบบการทำงานหรือ เปลี่ยนรูปแบบของสินค้ารูปแบบของแผนทำให้เราทำแล้วไม่มีรายได้ มันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปจนวันนี้นะครับผมเองนะเป็นที่ปรึกษาบริษัทเครือข่ายอยู่ทั้งหมดสี่บริษัทปัจจุบันนะครับและอีกหนึ่งงานที่ทำคือเป็นนักธุรกิจเครือข่ายเป็นผู้นำสร้างเครือข่ายสร้างรายได้กับ บริษัท ที บี ไมโครที่ท่านนั่งอยู่นี้ครับผมเลย ที บี ไมโครเลยครับ ทำไมถึงมาทำ ที บี ไมโคร ผมมองว่าจากประสบการณ์ผมมองว่าวันนี้ คนทำเครือข่ายทำโดยที่ไม่ลืมหูลืมตาไม่รู้ว่าข้างหน้ามีหลุมหรือบ่อใช่ไม่ใช่ แต่วันนี้ผมสแกนไปแล้ว ที บี ไมโครเนี่ยครับสามารถตอบโจทย์ให้กับ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่อยู่บ้านสามารถมีรายได้ได้จากเงิน สองพันสองร้อย บาท ดีไหมครับ สิ่งแรกที่ท่านได้คือได้ของสุขภาพ ผมเองรับผลิตสินค้าสุขภาพให้กับธุรกิจเครือข่ายอีกหลายบริษัทเช่นเดียวกัน แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าขอโทษนะครับ กาแฟกล่องเนี้ย สามารถทำให้คนมีปัญหาสุขภาพทานเพียงแค่หนึ่งซองและเห็นผล นี่คือจุดเริ่มต้นทำไมผมต้องมาดูมันดีตรงไหนทั้งที่เราเองก็อยู่ในวงการสินอาหารเสริมมาก็เลยมาดูส่วนผสม นะครับว่าส่วนผสมสามารถตอบโจทย์ให้กับสุขภาพได้ท่านที่มีปัญหา สายตาฝ้าฟางนะครับปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหรืออะไรก็แต่ทานแล้วนะครับจะเห็นผลชัดเจน บางคนบอกทานแล้วเห็นผลชัดเจนควรจะมียาไหมการันตีไม่มีครับอาหารเสริมไม่มียาหรือสารเคมีใดทั้งสิ้น ถ้าไม่อย่างนั้นสคบไม่อนุมัติอย.ไม่ออกเลขที่ให้ นะครับอีกด้านหนึ่งของแผนการตลาดที บี ไมโครเป็นแผนการตลาดรูปแบบใหม่ ของนวัตกรรมของอ่านวัตกรรมเครือข่าย ไม่ต้องมีซ้ายมีขวาเบื่อไหมครับซ้ายขวา เบื่อทำไปทำมาข้างนี้โตแล้วแต่ต้องเสียเวลาไปดูข้างโตไอ้ข้างอ่อนก็ไม่มียอดเงินก็หายไปรายได้มีจริงนะผมเคยได้เดือนละหกแสนต่อเนื่องแปดเดือนแต่รายได้ในกระเป๋าไม่มี เพราะโตข้างเดียวไม่มีไม่ได้ตังค์ แต่วันนี้ทีวีไมโครนะครับ นำแผนตลาดของยูนิเลเวลและท่านนำมาให้ท่านทำหนึ่งหน่วยหนึ่งคนหนึ่งล้านที่อยู่ใต้องค์กรท่าน ทำให้ท่านมีรายได้ด้วยเอาไม่เอา คนนั้นจะเกิดจากเราเกิดจากใครเกิดจาก จุดไหนก็ไม่รู้ในประเทศไทยหรือในโลกนี้เราก็มีรายได้ด้วยเอาไหมครับ ปรบมือให้ทีวีไมโครครับ วันนี้เราหนึ่งคนตัดสินใจที่อยากจะมีรายได้ ถามตัวเองก่อนครับว่าต้องการสำเร็จหรือแค่อยากสำเร็จ ถ้าท่านต้องการสำเร็จ สิบคนที่ท่านรู้จักในจังหวัดของท่านท่านหาได้ไหม
ได้
เอาแล้วไม่ได้ในหนึ่งอำเภอของท่านหาได้ไหม ในหนึ่งตำบลของท่านหาได้ไหม แต่ถ้าท่านทำได้ในหนึ่งหมู่บ้าน แล้วมีทีมงานท่านสิบคน ท่านรวย ทำให้ตัดสินใจสมัคร ลองใช้สินค้าห้าวันเจ็ดวันหลังจากนั้นลงมือทำต่อเนื่องสุดชีวิตสามเดือนไม่แตะเงินห้าหมื่นท่านเลิกทำได้เลย แต่อยู่ที่เราจะเต็มที่ กับสิ่งที่เราต้องการแค่ไหน วันนี้ยอมเสียเวลาสามเดือนห้าเดือนกับทีวีไมโครถ้ามันไม่ได้จริงกลับไปจนได้ไหมครับ เราจะกลับไปจนหรือจะไปรวย ทุกคนอยากรวยทุกคนอยากมีรายได้วันนี้ไม่ต้องรวยก็ได้ให้มันมีรายได้เข้าในกระเป๋าแล้วสักเดือนละสามพันสี่พันในขณะที่เรายังทำงานประจำอยู่ดีไหมครับ สมัครตัดสินใจสมัครทดลองใช้สินค้าและเริ่มเรียนรู้ระบบทีวีไมโครมีระบบให้ท่านครับท่านไม่ต้องเป็นไม่ต้องเก่ง ท่านเรียนรู้ทำตามทุกวันนี้นะครับอันนี้เป็นที่ครั้งแรกนะครับที่เราจัดประชุมนอกสถานที่โดยปกติเราจะประชุมกันทุกวันในระบบออนไลน์ จากสามคนห้าคนสิบคนบางวันร้อยคนสองร้อยคนเกิดจากออนไลน์และสร้างรายได้ทุกคนที่มีรายได้ผู้นำที่มีรายได้ไม่ได้เกิดจากจากการพูดคุยหรือเจอกันต่อหน้านะครับ เกิดจากการทำระบบออนไลน์วันนี้ท่านเล่นไลน์เล่นเฟซเป็น อีกด้านหนึ่งท่านก็นำคนเหล่านั้นที่ท่านรู้จักดึงเข้ากลุ่มออนไลน์เพื่อเรียนรู้เพื่อฟังผู้มีประสบการณ์มาบรรยายให้ฟัง เราพูดไม่เก่งเราให้คนเก่งพูดให้แทนเราขับรถไม่เป็นเราหาเพื่อนที่ขับรถเป็นไปคุยกับทีมงาน ผมเริ่มต้นจากเครือข่ายแค่เจ็ดบาท วันแรกที่เข้าสู่ธุรกิจกันทุกวันนี้ต้นทุนชีวิตของผมคือเจ็ดบาททุกอย่างคือกำไรหมด แต่ท่านท่านท่านหลายท่านที่เคยทำมาอาจจะไม่มีผู้แนะนำหรือไม่มีผู้ชี้แนะในเรื่องของแนวทางในการทำก็ต้องหาทุนใหม่ มาเพิ่มทุนใหม่มาเพิ่มและก็จมและก็ตายและก็หายไปในระบบของเครือข่ายใช่ไม่ใช่ กูธุรกิจเครือข่ายสำเร็จได้ง่ายครับเพียงแค่หนึ่งท่านจริงจังไหมเอาตัวท่านเองเลย สองเรียนรู้ปรึกษาทำตาม ไอดอลหรือคนที่ท่านเชื่อมั่นครับแค่นั้นเอง ผมก็เช่นกันผมก็มีไอดอลของผมคนหนึ่ง เรียนรู้ทำตามคำแนะนำอะไรทำตามหมดทุกอย่าง แต่ผมสัญญากับตัวเองไว้ว่าผมจะทำธุรกิจไหนก็แล้วแต่ ผมไม่เพิ่มทุนใหม่ ทำยังไงผมเข้ามามีเจ็ดบาทต้องปิดโค้ดสองหมื่นสี่ ผมขอยืมสินค้า และขายกำไรขายสะสมและก็ลง ตั้งแต่วันแรกอันนี้คือประสบการณ์เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว และก็มาเป็นผมในทุกวันนี้เพราะฉะนั้นแล้วคำว่าไม่มี ไม่พร้อม ไม่จริงครับ มันอยู่ที่เรามองเห็นช่องทางและต้องการมันมากแค่ไหน นะก็ฝากไว้นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าครั้งต่อไปนะครับ พวกท่านที่สนใจนะสนใจเรื่องของ ที บี Micro รอบหน้านำคนมาด้วยสักหนึ่งคนสองคนหรือสามคนที่สำคัญที่สุดตัวท่านเองอย่าหายนะและพบกันใหม่กันนะสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณนุกหน่อยครับ เนี่ยครับ ว่าที่ตำแหน่ง Crown นะฮะ Crown Diamond นะครับรู้ป่ะครับ Crown Diamond รายได้เดือนเท่าไหร่ครับ รู้ยังครับ อ่ะใครรู้เดี๋ยวแจกรางวัล